ที่สนามศูนย์กีฬาเทศบาลเมืองหล่มสักนายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักเป็นประธานเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีนายสมชายศรีวรมปลัดเทศบาลเมืองหล่มสักกล่าวรายงานว่าปัญหายาเสพติดเป็นวาระสำคัญของชาติส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนความทุกข์ยากของประชาชนและศักยภาพการพัฒนาของประเทศในอนาคตจำเป็นต้องใช้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังโดยใช้กลไกของประชารัฐในระดับพื้นที่ที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดโดยจัดอบรมให้ความรู้ในการป้องกันยาเสพติดในชุมชนให้เกิดความตระหนักและเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดยุติสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงและความสงบสุขของชุมชนโดยรวมพลังของประชาชนเป็นพลังแผ่นดินป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อไป